ช่วงนี้แฟนบอลปีศาจแดงหันมองไปทางไหนก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเห็นบรรยากาศเฉลิมฉลองแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ของลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวแน่นอนว่าหมายถึงการที่หงแดงกลับมาทำสถิติแชมป์ลีกสูงสุดทาบเท่ากับที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเคยคว้ามาได้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งถ้ามองว่าการที่ยูไนเต็ดหยุดเวลาจากการคว้าแชมป์ลีกมานานตั้งแต่ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อปี 2013 ช่องว่าง 12 ปีผ่านมามันก็ไม่แปลกที่ลิเวอร์พูลจะสามารถก้าวขึ้นมาทัดเทียมได้สำเร็จและแนวโน้มว่าใครจะเป็นทีมที่ได้แชมป์ลีกสมัยที่ 21 ก่อนกันก็ดูจะมีแต่คนเชื่อว่าโอกาสจะเป็นลิเวอร์พูลทำได้ก่อนปีศาจแดงมีมากกว่าเมื่อดูจากบริบทของสโมสรที่เป็นณวันนี้พอลิเวอร์พูลไม่ใช่สโมสรที่ขุมกำลังหรือแนวทางฟุตบอลเพิ่งถูกสร้างในวันหรือ 2 วันหากจะมีการวางรากในด้านต่างๆอย่างมั่นคงมาหลายปีขณะที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดฟังดูแล้วอาจเหมือนตลกร้ายแต่คือความจริงที่ต้องยอมรับเพราะถ้าจะพูดว่าแค่เรื่องแนวทางฟุตบอลในสนามยังเพิ่งมาหัดจริงจังกับความพยายามจะเล่นในแบบโมเดิร์นฟุตบอลหรือก็คือบอล possession ในแบบที่ทีมชั้นนำใช้ประสบความสำเร็จกันตลอดช่วงทศวรรษ 2010 ที่ผ่านมาปรากฏว่ายูไนเต็ดเพิ่งจะมาตื่นตัวอยากหันไปเล่นในแนวทางดังกล่าวเมื่อช่วงปี 2022 ที่ผ่านมานี้เองครับและตั้งแต่จุดนั้นที่เริ่มคิดจะเปลี่ยนวิธีการไปเป็นแบบสมัยนิยมมันก็เหมือนการเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่นไปแล้วหลายก้าวซึ่งก็หมายถึงในขณะที่ทีมอื่นวิวัฒนาการจากโมเดิร์นฟุตบอลต่อยอดแตกแขนงไปสู่แนวทางที่มันหลากหลายมากขึ้นก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังงมเข็มในมหาสมุทรอยู่เลยกับแค่เรื่องพื้นฐานอย่างการรับส่งบอลให้ตรงยังวนเวียนอยู่เลยกับปัญหาความไม่เข้าใจเกมของผู้เล่นและการไม่ขยับเคลื่อนที่เพื่อเปิดตำแหน่งให้กันและกันในสนามและที่สำคัญคือแมนยูไนเต็ดเพิ่งเริ่มจะเปลี่ยนชุดความคิดว่าอยากจะหันมาเล่นแนวทางสมัยนิยมมากขึ้นก็ตอนปี 2022 ช่วงเวลาจากปีนั้นมาถึงปัจจุบันอย่าถามนะครับว่ามีพัฒนาการก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วเพราะ 3 ปีผ่านไปทุกวันนี้เนื้อปัญหาในแนวทางการเล่นก็ยังวนเวียนอยู่แต่กับเรื่องเดิมๆเหมือนเช่นเมื่อตอนเริ่มต้นในปี 2022 อยู่เลยรูเบน อโมริมมักจะพูดย้ำเสมอว่าในวงการฟุตบอลสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วขอเพียงมีช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งที่ทีมสามารถพบเจอในสิ่งที่มันทำให้คลิกจริงๆก็สามารถจะพลิกชะตาความเป็นไปจากหลังมือเป็นหน้ามือได้ในไม่กี่ปีอาจฟังดูโลกสวยแต่มันก็จริงตามนั้นแต่ปัญหาของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคือพวกเขายังไม่สามารถมองถึงปัจจัยที่จะเข้ามาเพื่อคลิกให้ระบบมันเดินหน้าได้ถ้ายังไม่ขจัดปัญหาใต้พรมที่หมักหมมมายาวนานเป็น 10 ปีให้มันชัดเจนได้ก่อนที่ผ่านมา 12 ปีแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคือทีมที่พยายามจะหาทางลัดในการกลับคืนสู่ความสำเร็จในลีกมาตลอดนะครับแต่นอกจากพวกเขาจะไม่เคยค้นพบทางลัดที่วาดฝันเอาไว้แล้วในแต่ละทางที่ลัดที่เดินไปก็มักจะก่อให้เกิดปัญหาเป็นผลลัพธ์ตามติดตัวมาอยู่เสมอซึ่งที่ผ่านมาพวกเขาก็มักจะใช้วิธีแก้ปัญหาในแบบลูบหน้าปัดจมูกเมื่อเกิดปัญหาหนึ่งขึ้นก็ไปดึงเอาผู้เล่นที่คาดว่าจะเบ่งบานมากพอจะเข้ามาแก้ปัญหาแต่พอสุดท้ายผู้เล่นนั้นไม่สามารถแบกรับความคาดหวังนั้นได้ก็ดำเนินการวนอยู่แบบนี้ต่อไปไม่มีแบบแผนระหว่างฤดูกาลที่ชัดเจนใดๆทั้งสิ้น โดยเฉพาะแผนการทำงานในตลาดนักเตะที่หากไล่ย้อนดูแต่ละซีซั่นเอาแค่ 5 ฤดูกาลหลังสุด สามารถสังเกตได้ไม่ยากเลยครับว่าดีลขาเข้าแต่ละดีลในแต่ละรอบตลาดนั้น มันหาความเชื่อมโยงส่งเสริมว่าเป็นดีลที่เข้ามาเพื่อทำงานร่วมกับดีลจากตลาดรอบก่อนหน้าไม่ได้เลยคำว่าสเปะสปะน่าจะอธิบายได้ชัดเจนว่า ตลาดแต่ละรอบที่ผ่านมาในช่วง 5 ปีหลังแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีสภาพเป็นอย่างไร และไม่ใช่แค่ในแง่ของขุมกำลังนักฟุตบอลที่ดึงมาแต่ละหน้าจะไม่สอดคล้องส่งเสริมไปด้วยกันเท่านั้น หากแต่ในเรื่องความอดทนกับคนเป็นกุนซือก็เป็นอีกปัญหาที่ฉุดไม่ให้แมนยูไนเต็ดสะกดความต่อเนื่องได้ นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไป 12 ปีแมนยูไนเต็ดใช้กุนซือถาวรไปทั้งสิ้น 6 คน นั่นคือเดวิดมอย หลุยส์ฟันเกา โชเซ่ มูรินโญ่ โอเลกุนาโซชา เอริกเทนฮาก มาจนถึงปัจจุบันคือรูเบน อโมริม โดยตัดรูเบน อโมริมออกไปก็จะพบว่าแต่ละคนที่เข้ามาก่อนหน้าจะมีค่าเฉลี่ยอายุการทำงานในโรงละครแห่งความฝัน แค่เพียงราวๆคนละ 2 ปีครึ่งเท่านั้น 2 ปีครึ่งก็ตีซะว่าแต่ละกุนซือได้เวลาในการลงตลาดนักเตะไปคนละ 2 หน้าร้อนใหญ่ และ 2 หน้าหนาวที่เป็นตลาดรอบเล็กระหว่างฤดูกาล เมื่ออายุงานของผู้จัดการทีมแสนสั้น สิ่งที่เป็นปัญหาตามมาเสมือนหนึ่งวงจรอุบาทก็คือมรดกนักฟุตบอลที่ถูกซื้อมาจากยุคกุนซือคนหนึ่งที่กลายมาเป็นมรดกบาปที่กุนซือคนต่อมาเรื่อยๆ ต้องพยายามหาวิธีใช้งานทั้งที่อาจไม่ได้มีความต้องการผู้เล่นประเภทดังกล่าวจากกุนซือคนก่อนหน้าไว้ในทีมตนเอง ยังไม่นับรวมว่าคุณภาพของทีมสรรหาบุคลากรนักฟุตบอลของสโมสรก็ค่อนข้างไม่ดี มันก็สะสมมรดกบาปไล่มาเรื่อยๆ ถึงขั้นที่ว่าทุกวันนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังมีผู้เล่นที่ตกทอดมาจากยุคหลุยส์ฟันเกาอยู่ในทีมอยู่เลย แต่ทีมอื่นๆอย่างลิเวอร์พูลผู้เล่นปัจจุบันแทบไม่เหลือเค้าโครงจากทีมเมื่อ 10 ปีก่อนหน้าอีกแล้ว จุดนี้มันก็ยิ่งตอกย้ำว่าในขณะที่ทีมอื่นเขาก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอ แต่ปีศาจแดงยังก้าวไม่พ้นหล่มโคลนของปัญหาเมื่อ 10 ปีที่แล้วอยู่เลย แล้วมันจะแปลกอะไรที่วันนี้จะต้องเป็นฝ่ายแหงนหน้ามองคู่อริประสบความสำเร็จเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยพูดเอาไว้นะครับวงจรของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จต่อเนื่องนั้นเต็มที่แล้ว squad ชุดหนึ่งก็ยืนระยะได้ราว 3-5 ปีเท่านั้นก็ต้องเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงขุมกำลังไม่ต่างกับรถยนต์ที่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อถึงระยะที่กำหนด ซึ่งหนึ่งในจุดที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันได้รับการยกย่องอย่างสูงมาตลอดอาชีพการทำงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็คือ การที่เจ้าตัวมักจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในช่วงเวลาที่ต้องผลัดใบ จากทีมที่ประสบความสำเร็จชุดหนึ่งไปสู่ทีมที่จะประสบความสำเร็จอีกชุดหนึ่งต่อเนื่องได้ดีมาตลอด และนั่นก็หมายถึงว่ากระบวนการในการสรรหาผู้เล่นของช่วงยุคเฟอร์กี้คือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่พาให้เกิดความต่อเนื่องนั้นขึ้น ย้อนกลับไปที่คำพูดของรูเบน อโมริมที่ว่าในวงการฟุตบอลนั้นสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็ว มันก็ไม่เชิงว่าโลกสวยนะครับ เพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆ หากจำกันได้ก่อนหน้านี้ก็เคยมีบุคลากรปีศาจแดงอย่างราล์ฟ รังนิกที่รับคุมทีมชั่วคราวระหว่างรอยต่อโอเลกุนาโซชาก่อนเข้ายุคเอริกเทนฮากที่เคยพูดเอาไว้ว่าหนึ่งในความผิดพลาดขนาดใหญ่ที่สุดของทีมก็คือกระบวนการสรรหาที่ผิดเพี้ยน เลือกที่ผิดมากกว่าถูก และมักปล่อยผ่านดีลที่ถูกไปจิ้มเอาดีลที่ผิดพลาดเข้ามาอยู่เสมอราล์ฟ รังนิกจึงเคยพูดแบบตรงไปตรงมาเอาไว้ในช่วงก่อนหน้าจะเข้ามาทำงานกับปีศาจแดงหรือก็คือพูดไว้ช่วงปี 2019 หลังจากถูกยิงคำถามให้อธิบายปัญหาที่เขามองว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังเผชิญอยู่และเขาบอกว่านับตั้งแต่เซอร์อเล็กออกไปพวกเขาก็ทำผลงานต่ำกว่ามาตรฐานพวกเขาไม่ได้แชมป์เลยนับตั้งแต่เขาออกไปสโมสรไม่ว่าแห่งใดก็ตามหลักการง่ายๆก็คือหากคุณไม่สามารถคว้าตัวผู้เล่นที่เหมาะสมได้อย่างน้อยคุณก็ไม่ควรเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่ผิดเพราะคุณจะเดือดร้อนหากทำแบบนั้นในช่วงการซื้อขายนักเตะ1หรือ2หรือ3ช่วงติดต่อกันการสร้างสโมสรคือการสร้างทีมที่เหมาะสมด้วยการย้ายผู้เล่นที่เหมาะสมออกไปและมีอัตราความสำเร็จมากกว่า 50% ในการดึงผู้เล่นเหมาะสมเข้ามาจากนั้นคุณต้องมีโค้ชที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อพัฒนาผู้เล่นเหล่านี้นั่นคือถ้อยคำที่ราล์ฟ รังนิกเคยพูดเอาไว้ย้ำนะครับว่าตั้งแต่ปี 2019 แต่ทุกวันนี้กำลังจะเข้ากลางปี 2025 แล้วคำพูดของราล์ฟ รังนิกในตอนนั้นก็ยังสามารถหยิบมาใช้อธิบายภาพปัญหาที่ถ่วงความเจริญของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้อย่างชัดเจนอยู่เลยครับเช่นเดียวกับที่เมื่อไม่นานเดือนมานี้แกรี่ เนวิลก็เป็นอีกคนที่ออกมาชี้ว่าปีศาจแดงต้องให้เวลารูเบน อโมริมในการได้ทำงานในตลาดนักเตะอย่างน้อย 3-4 ช่วงตลาดเพื่อให้กุนซือชาวโปรตุเกสได้มีทีมที่กลุ่มผู้เล่นคือคนที่เจ้าตัวเลือกสรรมาเองเพื่อเล่นภายใต้ระบบของเขาขณะที่ตัวของรูเบน อโมริมก็เคยเปรยๆเอาไว้ว่าในมุมของเขาอาจต้องการถึง 6 ช่วงตลาดนักเตะด้วยซ้ำที่จะทำให้เขาสามารถมีทีมที่สามารถต่อยอดไปสู่เป้าหมายที่เขาตั้งใจและเป้าหมายที่สโมสรตั้งธงเอาไว้ได้ย้อนกลับมาที่สภาพการปัจจุบันของปีศาจแดงภายใต้รูเบน อโมริมอย่างที่เกริ่นไปในตอนต้นนะครับว่าทุกวันนี้แค่เรื่องพื้นฐานรับส่งบอลการเคลื่อนที่ในสนามการขยับหาตำแหน่งผู้เล่นของปีศาจแดงยังไม่ละเอียดและขาดความเข้าใจที่ถูกต้องอยู่เลยและนี่ไม่ใช่เรื่องที่นึกคิดกันเอาเองเพราะกระทั่งลอรี่วิทเวลก็ยังมีเขียนเอาไว้ในสกู๊ปของเขาบนหน้าเว็บไซต์เดลิติกกับเนื้อหาที่เรียกว่าข้อสังเกตที่เจ้าตัวเห็นมาจากเกมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเสมอกับบอร์นมัธเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอธิบายเห็นภาพของรูเบน อโมริมที่เต็มไปด้วยความกระสับกระส่ายและผิดหวังกับรายละเอียดในเกมการเล่นของลูกทีมที่เขาพยายามจะจี้เน้นย้ำในบางเรื่องที่ว่ากันตามตรงแล้วไม่ควรต้องเป็นเรื่องที่ระดับมืออาชีพต้องมานั่งจี้กันมากถึงเพียงนี้เนื้อหาที่วิทเวลระบุไว้ก็เช่นเขาเดินไปเดินมาแบบอยู่ไม่สุขบริเวณ technical area พยายามอธิบายให้ผู้เล่นมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งมีอากับกริยาส่ายหัวเอานิ้วขึ้นมาจรดคิ้วแบบกลัดกุ้มนอกจากนี้ยังมีข้อสังเกตของลอรี่วิทเวลเองด้วยที่ชี้ว่ามีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่เร่งรีบจนเห็นชัดว่าผู้เล่นหลายคนมีคำถามถึงบทบาทการเล่นของเขาที่ถูกส่งลงไปซึ่งในภายหลังรูเบน อโมริมอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นที่หลายฝ่ายมองว่ามันเป็นสถานการณ์เหมือนกับว่าเขาไม่รู้จะทำอย่างไรแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันก็แค่ปรับตัวคุณจะเห็นว่าเราเปลี่ยนผู้เล่นหลายคนผู้เล่นในตำแหน่งที่ไม่เคยเล่นมาก่อนมันไม่ใช่เรื่องในเชิงแท็กติกแต่ต้องเข้าใจว่าผู้เล่นจะมีช่วงเวลาพิเศษดังนั้นถ้าคุณเสียประตูจากช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านหรือการเสียประตูจาก transition มันจะทำให้คุณวุ่นวายหัวเสียคุณมีเวลาอีกกว่า10นาทีแต่ถ้าพวกเขาสามารถจะบวกประตูเพิ่มในช่วง transition นี้ได้อีกจังหวะแบบ1ต่อ1จะลงโทษฝั่งเราไปจากเกมทันทีนี่คือบางเสี้ยวส่วนเท่านั้นจากปัญหาที่รูเบน อโมริมต้องเผชิญหน้าซึ่งมันก็อาจเป็นไปในแบบที่รอยคีนเคยว่าไว้ว่าเขาเชื่อว่าแม้แต่ตัวรูเบน อโมริมเองก็คงไม่คาดคิดมาก่อนตอนก่อนเข้ามารับงานนี้ว่าบริบทที่กำลังดำเนินอยู่ในแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมันหนักหนาสาหัสถึงขั้นที่ว่า แม้แต่เรื่องพื้นฐานก็ยังต้องมาเริ่มจับหัดทำความเข้าใจกันใหม่หมดขนาดนี้รูเบน อโมริมอาจประเมินปัญหาที่ต้องตามแก้ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก่อนตัดสินใจเข้ามาแบบประเมินผิดจากที่เป็นจริงไปมาก แต่สุดท้ายเมื่อเขาเข้ามายืนจุดนี้แล้วก็ไม่มีทางหันกลับหลังหรือยอมแพ้ใดๆ นี่คืองานประเภทที่เขาเองตระหนักดีนะครับว่าเป็นเรื่องของ Do it or die ทำไม่ได้ก็ต้องถูกสังเวยในสักวันหนึ่งข้างหน้า และเมื่อตอนนี้มีเกมยูโรปาลีกให้ไล่ล่าความสำเร็จอยู่ ก็มีแต่ต้องเชิดหน้าเพื่อต่อสู้กันให้สุดทาง แล้วหลังจากนั้นของจริงจะเริ่มขึ้นเมื่อช่วงหน้าร้อนมาถึงกับตลาดนักเตะใหญ่รอบแรกที่เขาจะได้โอกาสในการปรับโครงสร้างทรัพยากรนักเตะขนาดใหญ่ เพื่อให้มีทีมที่หน้าตาสอดรับกับแผนงานของตัวเขามากกว่าปัจจุบันเพื่อต่อสู้ในฤดูกาล 2025-26 ครับ